ก็อันนี้จะเป็น สอนครับวิธีตั้งหัวข้อโหวตนะครับในเว็บพดด้วง xpd.com นะ ก็ สำหรับคนที่จะตั้งหัวข้อโหวตได้เนี่ยจะต้องเป็นแอดมินนะครับซึ่ง ก็น่าจะเป็นแบบเหมือนทีมรัฐมนตรีเนาะ ซึ่งคนที่ตั้งโหวตได้เนี่ย เวลาเข้าเมนูโหวตเนี่ยก็จะมีปุ่ม add vote ให้นะครับให้เพิ่มเข้าไปอย่างนี้คือลอง test ไปแล้วสร้างแล้ว ก็โอเควิธีสร้างเนี่ย ก็คือกด add vote ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือ topic ก็คือหัวข้อนะหัวข้อว่าจะโหวตว่าอะไรอย่างเมื่อกี้เรื่องแมวใช่ไหมแมวที่ดีที่สุด แล้วก็ detail นี้ก็เหมือนแบบรายละเอียดนะว่าโหวตเพื่ออะไรไปทำไมอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ start date นะครับก็คือเริ่มตอนไหนเริ่มวันไหนเริ่มกี่โมงมันก็จะ เลือกเวลาให้เวลาปัจจุบันให้เลย ส่วน end time เนี่ยก็ end date เราก็เลือกเองนะว่าจะให้มันจบตอนไหนสมมติอีกชั่วโมงนึงจบอะไรเงี้ย แล้วก็ choose file อันนี้เป็น เหมือนหน้าปก ภาพหน้าปกของ หัวข้อโหวตนะครับอย่างเนี้ยเป็นรูปแมวใช่ไหมเพราะเราจะโหวตเรื่องแมวเนาะ แล้วก็ vote selector เนี่ยก็คือเพิ่มตัวเลือกที่สามารถแบบ มีให้เลือกได้นะครับ เพิ่มเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เลยนะซึ่ง มันจะมี ต้องใส่ให้ครบเนาะก็คือใส่ชื่อนะ สมมติแมวส้มใช่ไหม ใส่รายละเอียดได้ แมวส้ม <laughs> แล้วก็เลือกรูปที่เป็นเหมือนตัวแทนของตัวเลือกนั้นๆได้เนาะ อาจจะเป็นสมมติอย่างเช่นเราจะมีการโหวตธงกันใช่ไหมครับธงที่ประกวดกันเราก็แบบเอารูปธงมาใส่ได้ ธงของแต่ละเขาเรียกว่าคนที่ส่งเข้ามาใช่ไหม แล้วก็ user อันนี้ก็คือ เลือกก็คือคนที่ทำธงเขาก็จะมี user ในนี้ใช่ไหมเขาก็ลองสมัครมาเราก็เลือก user นั้นๆเลยครับที่ทำธง นะ พอเลือกเสร็จปั๊บครบทุก ตัวเลือกแล้วเนี่ยก็กด submit นะฮะ มันก็จะสร้างหัวข้อขึ้นมานะก็คืออันนี้ผมสร้างมาแล้วแต่ว่า ถ้ากดเข้ามาเนี่ยมันจะเห็นว่ามันบอกว่า smart contract not found ก็คือเรายังไม่ได้สร้าง smart contract ให้กับหัวข้อนี้นะครับก็คือสร้างหัวข้อมาเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้สร้างเขาเรียกว่า smart contract นะ ใน blockchain เพราะงั้น วิธีสร้างเนี่ยให้เรามาที่ Vote Manager นะครับเข้ามาที่เมนูแล้วก็ Vote Manager ก็จะมีหัวข้อที่เราสร้างไว้อยู่นะครับให้กดฟันเฟือง ทางขวานะครับอันซ้ายช่างมันอันขวานะครับ กดขึ้นมาปั๊บ จะมีปุ่มนี้ครับ copy ส่งให้มิก copy มาครับ กด copy เลยมันจะเป็นเหมือน รหัสนะครับเป็นโค้ดเป็นคีย์ของไอ้หัวข้อเนี้ยนะ เป็นคีย์ยาวๆ Copy เสร็จแล้วไปส่งให้กับ มิกกี้ครับ หรือว่าส่งให้ผมก็ได้นะครับ ส่งให้บวย แล้วเดี๋ยวเราเอาไปเรียกอะไรไปสร้าง smart contract กันหลังบ้านทีนึงนะฮะ สร้างเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะส่งโค้ดมาให้นะ พอได้โค้ดมาปั๊บเนี่ย ให้เอามาใส่ช่องนี้นะครับ ช่อง smart contract code แล้วก็กด enable ด้วยนะครับ อย่าลืมติ๊ก enable ใส่โค้ดกับติ๊ก enable แล้วก็กดอัปเดตนะฮะ อัปเดตเสร็จปั๊บ ก็ อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอให้มันแบบว่าหลังบ้านทำงานก่อนนะฮะ โค้ดหลังบ้านทำงาน แล้วพอมาทำงานเสร็จเนี่ย พอเราเข้ามาอีกทีหนึ่งเนี่ย มันจะไม่ขึ้นว่า smart contract not found แล้ว ก็คือมันจะขึ้นให้โหวตได้เป็นปกตินะฮะ เราก็สามารถแบบกดเข้ามาดู detail กดโหวตได้ ครับประมาณนี้สำหรับคนที่จะมา รับหน้าที่ตั้งหัวข้อโหวต นะครับ ในอนาคต